ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ซินซินนะคะ อ้าว ขอพ่อดูอะไรเอ่ย ดูแผนที่ ที่ไหน ที่นี่ที่ไหนเอ่ย ที่นี่ที่เกาะฉางซิ่งนะคะ อ้าว ใครแอบเอาหมวกมาใส่ให้ซินซินเนี่ย หืม ไหนบอกสิ นำ เป็นไงล่ะ หมวกที่ไม่ได้ใส่หมวก แดดส่องหน้าแม่ ไหน ดูอะไรก่อน ดูแพะ ไหนแพะ นั่นไง แพะ ใช่ไหม อ่ะ ซินซิน ซินซินจะทำอะไรลูก อ๋อ ซินซินอยากจับแพะ อ่ะ ไม่ เอื้อมไม่ถึง อ๋อ มันเอื้อมไม่ถึงใช่ไหมคะ นี่จับได้แล้วไง ทำไมล่ะ อุ้ย อุ้ย มันแปลกๆใช่ไหมล่ะ หืม เด็กๆมาให้อาหารเยอะแยะ อันนี้อะไร อันนี้ไก่ อันนี้อัลปาก้า อัลปาก้ากินหญ้า เธอ นี่เป็ด เป็ดอยู่หรือเปล่า ร้องเสียงดังเลย เห็นไหม เสียงดังไหม อ่ะ ไปต่อ ไปที่ไหน ไปดูหมู คนเยอะมาก นะ ดิฉันก็เลยต้องเดินมาถ่ายอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ เห็นไหมคนเยอะไหม ใช่ค่ะ มากันเป็นคณะทัวร์เลยค่ะ อ่ะ พอแล้ว ออกมาดีกว่า เกาะฉางชิ่งนะคะ ก็จะอยู่ทางตอนเหนือของเซี่ยงไฮ้ เป็นเกาะเล็กๆนะคะ ส่วนที่นี่นะคะ ก็จะมีกิจกรรมมากมายนะคะ ให้เด็กๆได้ทำ อย่างเมื่อกี้นะคะ ที่ซินซินไปดูสัตว์นะคะ มันก็จะมีอาหารนะคะ ให้เด็กได้ให้อาหารสัตว์ แล้วก็ที่นี่มันจะมีสวนส้มนะคะ เนี่ยข้างหลังค่ะจะเป็นสวนส้ม เอ๊ะ ซินทำอะไรซินจะเดิน อ่ะ วนกลับไปหาพ่อดีกว่า เอ๊ะ มาเดินกับขุมแม่ดีกว่า ใช่ไหม อ่ะ เดิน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  เดินไปแล้วก็เจอรถไฟ เรามานั่งรถไฟเล่นกันดีกว่า ไฮ <laughs> อ่ะ ซินซินไหนมองกล้องหน่อยสิลูก มองกล้องเร็ว มองกล้องเร็ว ระหว่างนั่งรถไฟนะคะ เราก็มาต่อกันที่สวนส้มก่อนนะคะ สวนส้มเนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมให้เก็บส้มอย่างเหมือนเราไปสวนสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็เก็บสตรอเบอรี่ แต่ที่นี่นะคะ ต้องเก็บส้มนะคะ ซินซินเริ่มบ่นเมื่อไหร่จะถึงอะแม่ แต่ก็สนุกดีนะ ลมพัดเย็นดีค่ะ อันเนี้ยข้างหลังมันจะมีกางเต็นท์ใช่ไหม เขาก็เอาเต็นท์มากางกันได้นะคะ ยังไงต่อ ยังไง ดูไป เพิ่มสปีด อ่ะ นี่อะไร นี่อะไรไม่รู้ ดูไม่ทัน บ่อน้ำ ซิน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 เมื่อยแล้วขอยืนก่อนนะคะ ซินซินจับเหมือนได้ขับรถไฟเองเลยค่ะ ซินซิน ซินซินยังไงลูกซินซินขอดูวิวรอบหน่อยค่ะ โอเค ยังไงต่อ ใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะถึงแล้ว สนุกใหญ่ เจอคุณพ่อแล้วค่ะ จะโบกมือ bye bye โบก bye bye หน่อย อ่ะแม่จะสะกิดหนูทำไมก่อน ใกล้ถึงแล้ว นี่ไงถึงแล้วค่ะ นั่งรถไฟเสร็จแล้ว เรามาเดินเล่นกันต่อนะคะเดินรอบๆว่าที่นี่มันมีอะไรอีกบ้าง ยังไงเดินเดินเดินแล้วก็เดินเดินเดินค่ะ ซินซินซ้อมเดิน <laughs> ยังไงอ่ะพ่ออุ้มดีกว่าไม่เดินแล้วเหนื่อย อุ้มอุ้มเดินเดิน เดินเล่น เอ๊ะข้างๆมีอะไรก่อน ข้างๆมีสนามเด็กเล่นอันนี้ zipline zipline น้อยๆซิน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 อยากเล่นนะลูกไม่ได้พ่อยังไง พ่อชี้ไปทางนู้น มาดูดอกไม้แทนดีกว่า ดอกไม้อะไรเอ่ย มีหลายสีอ่ะชอบ เดี๋ยวดูดอกไม้เสร็จเราก็จะไปกินข้าวกันแล้วนะคะ เหมือนไม่ค่อยมีอะไรนะที่นี่ <laughs> มากินข้าวที่ร้านนี้ คนเยอะอยู่นะต่อคิว นี่ข้างใน ระหว่างต่อคิวเราก็มาเล่นม้าโยกกันนะคะ อ่ะโยกรอไปรอไป โยกอีกเมื่อไหร่จะถึงคิวนะ หิวแล้วค่ะ ต้องขออภัยที่เราไม่ได้ถ่ายรูปอาหาร ให้ดูนะคะ กลับบ้านกันค่ะ กินเสร็จแล้วก็นอนค่ะ ก็ขับรถกลับบ้านประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย